ลูกเอ๋ย ความเกลียดไม่ใช่พลังที่จะนำพามนุษย์ไปสู่ความสงบเลย ความเกลียดเกิดจากการยึดมั่นในความคิดของตนเองมากเกินไป และเกิดจากการมองผู้อื่นด้วยสายตาที่ขาดความเข้าใจ ลูกเอ๋ย เมื่อใจเต็มไปด้วยความเกลียด เราจะมองโลกผิดเพี้ยน เห็นศัตรูแม้อยู่ในที่ว่างเปล่า แต่เมื่อใจวางลง ความเกลียดก็หมดแรงที่จะเผาเรา ลูกเอ๋ย อย่าพยายามกำจัดความเกลียดด้วยการบังคับตัวเอง แต่ให้ใช้ความเข้าใจและการรับรู้ว่า ทุกคนมีเหตุผลในแบบของตน เมื่อเราเห็นที่มาของความต่าง เราจะรู้ว่าความเกลียดไม่จำเป็นต้องมีอยู่ ไม่ต้องรักทุกคน แต่จงเห็นทุกคนเป็นมนุษย์ที่มีความทุกข์ไม่ต่างจากเรา เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ความเกลียดจะค่อยๆ คลายตัว เหมือนเงาที่จางไปตามแสงอ่อนๆ ใจที่ไม่เกลียด คือใจที่มีพื้นที่ให้สันติ และสันติคือของขวัญที่มนุษย์ให้แก่ตัวเองเสมอ